สวัสดีเพื่อนผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชม บรรยากาศ ทางเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ปู่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งประดิษฐานไว้ที่ ร่มต้นโพร่มโพ อย่างที่เพื่อนผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นปู่ศักดิ์สิทธิ์ที่คน ชาวบ้าน ญาติโยมนับหน้าถือตากราบไหว้สักการะบูชา ขอพร ต้องการสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง เพื่อนผู้ชม อันนี้เป็นพุทธรูปหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ได้ประดิษฐานเอาไว้มาหลายปี อาจจะ40 ปี 50 ปี ตั้งแต่ได้ รื้อศาลาหลังเก่า หลังเก่าจริงๆแหละหลังเก่าแล้วก็รื้อมาวางเอาไว้ตรงนี้ มาตั้งประดิษฐานเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา ของชาวบ้าน สูงเนินแล้วก็ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง นี่หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจจะอายุประมาณ100 กว่าปี เป็นหลวงปู่ปูนปั้น เป็นปูนปั้นสมัยเก่าสมัยเก่าแก่ โบราณโบราณ ข้างหลังนี้ก็เป็นต้นโพ ต้นโพก็เก่าแก่มาพอสมควร เป็นต้นโพที่อาจจะอายุประมาณ100 ปี พอๆกันนั่นแหละ อันนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหม่ที่มาวางเอาไว้ตรงนี้ เก็บไว้ที่มันอยู่ข้างนอก เอามารวมกันอันนี้เป็นหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ คนนับหน้าถือตาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่โบราณโบราณมา เคยประดิษฐานไว้ที่ศาลาหลังเก่าๆนู้น หลังสมัยเก่าๆประมาณสัก100 ปี ศาลาหลังนั้น ท่านก็ได้ประดิษฐานอยู่นั้น พอรื้อศาลาก็ได้เอามา วางประดิษฐานมาตั้งเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็วันดีคืนดีไม่มีคนมากราบมาไหว้คนลืมไป แต่ก่อนอยู่ศาลาคนก็มากราบมาไหว้มาสักการะนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา มากราบมาไหว้ท่านพอนานหลายปีเข้า20 ปี 30 ปีคนก็ลืมไปท่านก็ได้มีร่างทรง เป็นผู้หญิง บอกว่า อยู่นี่ประมาณหลายปีแล้วไม่มีคนมากราบมาไหว้ เลยเข้าร่างทรงร่างทรงก็ ออก ออกอาการเช่นนั้นบอกว่า ชาวบ้านเมื่อได้ รู้จักกับร่างทรงแล้วก็พากันมากราบมาไหว้มาสักการะบูชา บางท่านบางคนก็ได้ สมปรารถนา ได้นู่นได้นี่ตามที่ตนเองได้กราบไหว้สักการะบูชาเอาไว้ จึงเรียกว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ จนถึงทุกวันนี้เพื่อนเพื่อนผู้ชมทั้งหลาย เนี่ย แต่ว่า เอาทองมา ทะมาเรียกมา ทองนี้ทองใหม่เนี่ยเก่าๆมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก ลงทองใหม่ ดูมือดู เท้าดูมือดูแขน ก็ไม่เรียบขรุขระ คือช่างสมัยเก่าไม่มีเครื่องมือพอไม่มี บิ๊กไม่มีบล็อกไม่มีพิมพ์อะไรปั้นด้วย ความสามารถของตนเองอย่างนี้ ก็จะทำอย่างนี้แหละมันเป็นปูนสมัยเก่านะนี่ ไม่ได้ตกแต่งเลยพระพุทธรูปอยู่อย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละ ก็ศักดิ์สิทธิ์ มีชาวบ้านญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกลก็มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาขอพร จะไปไหนมาไหนจะ ทำมาค้าขายหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ออกจากนอกบ้าน แต่รับราชการก็ต้องมากราบมาไหว้ บนบานศาลกล่าวก็คือนำดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละ ก็มีเจ้าภาพผู้บริจาคซ่อมหลังคา องค์ปู่ศักดิ์สิทธิ์นายประยงเทสาลิน เจ้ซ่อม 14 กรกฎาคม 65 เพื่อนๆผู้ชม เนี่ย อันนี้ก็คือของใหญ่ ของใหญ่ก็มาก็คงจะมีมาหลายปีแล้ว อยู่นี่หลายปีแล้วของใหญ่ เตียเสียงหึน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  ต่อไปนี้ก็จะไปดู ปูชนียสถานที่สักการะกราบไหว้บูชา ของวัดคือวัดนี้เป็นวัด ลืมบอกไป ตั้งอยู่ใน วัดโพธิพิพัฒนารามสูงเนิน ขึ้นหมู่ที่10ตำบลเนินยาง อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขอเล่าประวัติบ้านสูงเนิน สั้นๆเอาไว้พอเป็นสังเขปคือบ้านสูงเนินได้อพยพมาจาก นครหลวงเวียงจันทร์กับพ่อสมพมิตร พระเจ้าสมพมิตรซึ่งเป็น ราชโอรส ซึ่งเป็นลูกของ เจ้าราชโอรสเจ้าสายองค์เว่ ซึ่งได้ มีปัญญากับหลานของ เจ้าผ้าขาวลาวเวียง เนี่ย ก็ได้ลูกคือ สมพมิตร นี้สมพมิตรก็ได้อพยพมาจากเวียงจันทร์ กับพวก มีหลายด้วยกัน มีหลายกลุ่มก็คือกลุ่มพระบอพระตากลุ่มพระนาง สุมังคละหรือพระครูพลสมิท และกลุ่มสมพมิตรรวมแล้วก็3กลุ่มได้อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ เพราะว่านครหลวงเวียงจันทร์นั้นมีการแตกแยกกันเป็นกลุ่มเป็นฝักเป็นพาย ก่อนที่พระเจ้ากรุงธนจะมาตี พวกนี้ก็ได้อพยพออกจากนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็มาสู่ ฝั่งทางนี้ฝั่งทางขวา ก็คือเป็นฝั่งของประเทศลาวนั่นแหละฝั่งขวา แล้วก็มาเข้าสวามิภักดิ์ ต่อราชการ ต่อ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก แต่ช่วงมาใหม่ก็ยังไม่สวามิภักดิ์หรอกไม่เข้าร่วมหรอก ก็หลายสิบปีถึงเขามาร่วม จนพระเจ้าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ครองเมือง ครองกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนถึงแล้วแค่เข้าไป เข้าขอร่วมเอาแผ่นดินภาคอีสานไปร่วม กับ กรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง อันนี้ก็คือศาลาหลังใหญ่ เพื่อนเพื่อนผู้ชม แล้วจากนั้นบ้านสูงเนินก็ได้แยกออกจากบ้านกลางเมือง ก็มาตั้งบ้าน อยู่บ้านเดิมก็คือบ้านสูง ศรีขเนิน อยู่ทางใต้บ้านสูงเนินปัจจุบันนี้ ต่อมาก็ได้อพยพขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาบนมาเหนือบ้านเก่ามาอยู่ตั้งหลักแหล่งอยู่ตรงนี้จนถึงปัจจุบันนี้ ตั้งชื่อบ้านใหม่ว่าบ้านสูงเนิน แต่ก่อนก็ชื่อว่าบ้านสูง ศรีขะเนินศรีขะเนิน มันมีหลายพยางค์ ต่อมาก็สองพยางค์แต่ก่อนมันสี่พยางค์ บ้านสูงศรีขะเนิน มาตั้งบ้านใหม่อยู่ปัจจุบันนี้แหละ ทีนี้มาดูโบสถ์เก่า โบสถ์สมัย 2400 นั่นแหละ 2494 95 นั่น ตั้งมาหลายปีเหมือนกันโบสถ์ นี่เป็นศาลา ใหม่ศาลาเก่าหรือไปหมดแล้วศาลาไม้ นี่เป็นศาลาเก่า ก็มาดูโบสถ์เก่าแต่ว่าซ่อมแซมมันก็เลยเป็นใหม่ แต่ก่อนมันเก่า น่าดู ของเก่า อันนี้พื้นของมันก็ยังเทของใหม่อยู่ ตัวนี้ก็น่าจะ เป็นเก่า แต่ทาสีใหม่นะ ทาสีใหม่ตกแต่งบางอย่างบ้าง ตัวนี้มันน่าจะเทพื้นใหม่ อันนี้ก็เป็นเสมานี่เสมา3ชั้น โบสถ์สมัยเก่าสมัย 2400 ลักษณะของมันเนี่ย จะมีเสาอย่างนี้แหล้ว เสาของมัน มีบันได5ขั้น 4ขั้น มาดูพระพุทธรูปองค์เก่าที่พร้อมๆกับองค์ที่เราได้ พาไปชมพาไปกราบนมัสการที่ต้นโพนั่นแหละ องค์นี้ก็พร้อมๆกันนั่นแหละลักษณะคล้ายกัน เนี่ย ก็เป็นองค์เก่าเหมือนกัน แต่องค์นี้ก็ดี มี ญาติโยมหรือชาวบ้านมากราบมาไหว้เวลาบวชพระไหว้พระ บวชพระกันก็บวชตรงนี้แหละแต่ก่อนที่โบสถ์ยังไม่มีโบสถ์หลังใหญ่ยังไม่มีนะ คือโบสถ์หลังนี้ยังไม่มีเนี่ย โบสถ์หลังนี้ยังไม่มี ก็มาบวชกันตรงนี้ ก็เพิ่งมา บวชแค่ประมาณปีพ.ศ. 2510แต่ก่อนก็บวชอยู่โบสถ์นี่แหละโบสถ์เก่าที่สุด โบสถ์เก่ามานมหลายปีเป็นร้อยๆปี สร้างกันมา อย่างนี้ เขาไม่เรียกโบสถ์สมัยก่อนเขาเรียกสิม เขาเรียกสิม สมัยเก่าเขาเรียกสิม ทางภาคอีสานทาง นครทางเวียงจันทน์เนี่ยทางประเทศลาวเขาเรียกสิม สิมเนี่ยเขาก็ไม่ทำอะไรมากมาย ดีหรอกเหมือนทางไทยทางกรุงเทพ เวลาเขาจะบวชก็บวชสิมน้ำก็บวชได้ ประเพณีที่เขาถือกันมา ตามตำราเก่า บวชสิมก็บวชได้ อันนี้ก็ มันเป็นสิมมันไม่ค่อยจะทำอะไร ให้มัน พิถีพิถันอะไรมากจนเกินไปหรอก อย่าลืมนะแถวนี้มันเป็นเขตของ ลาวล้านช้างสมัยเก่าๆของเก่าหรือว่าประเพณีเก่าก็ยังเหลืออยู่ เขายังถือกันได้อยู่แต่ต่อมาก็ค่อยหายไป เอาระบบใหม่ระบบของกรุงเทพมาระบบ ทางประเทศไทยมาก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย เนี่ยอาตมาว่า เวลาตัดลูกนิมิตคงจะไม่มีนะ ไม่มีหรอกเพราะว่ามันไม่เหมือนกัน ลูกนิมิตมันมาทีหลังเนี่ย อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่มาถ้ามันผิดก็ขออภัยด้วย เวลาพูดไป เป็นประเทศ อีกประเทศหนึ่งประเทศภาคอีสานนี่มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง ลาวกับประเทศไทย เขาก็อยู่ลาวแต่ก่อนลาวล้านช้าง นี่โบสถ์เก่าเพื่อนผู้ชมเขาเรียกซิม เขาไม่เรียกโบสถ์ เนี่ยบวชมา 2540 50 ก็ยังบวชอยู่ พอ 50 แล้วตัดลูกนิมิต โบสถ์นี้ก็เลยพากันมาบวชหลังใหญ่นี่ อุปสมบทหลังใหญ่นี่ หลังนี้หมดไป 30-40 ล้าน มีหลังเก่าดู โครงสร้างอะไรเหมือนกันน่ะ ลักษณะเดียวกัน แต่ว่าไม้มันใหม่ ทำไม้ใหม่ขึ้นมา ไม้ก็ทำเอาไม้ใหม่มา